ฮัลโหล เดี๋ยววันนี้เรามีนัดจะไปกินหมูกระทะ ร้าน ปลาทองหมูกระทะ ซึ่งเขาย้ายมาจากซอยรางน้ำเนาะเดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่าที่นั่นมีอะไรบ้างและมีอะไรน่ากินบ้าง เราจะไปดูกันนะจ๊ะ ไปกันเลย ตอนนี้เรามาถึงปลาทองหมูกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถและลงไปกินกันนะคะ เรากำลังจะเดินไปกินหมูกระทะกันแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรามีสมาชิกร่วมวงด้วยก็มีเด็ก2คนแล้วก็มีผู้ใหญ่3คน เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไร บ้าง แดดมันยังส่องอยู่เลยอะ ตอนนี้เราประมาณ5 โมงกว่าๆแล้วเราไปดูว่าในร้านมีอะไรแล้วก็เขา ขายยังไงบ้าง นั่งไหนอะ
ตรงนี้ก็ได้
ฮะ พอได้อะ เออ ใส่ เดี๋ยวเราไปดูรายการอาหารกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ เพื่อนเรามีกุ้งอันนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีหอยอันนี้ด้วย หอยนี้ก็มี หอยนี้ก็มี นี่หอยนี้ก็มี นี่ปู ปลาหมึก นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นด้วย ใครอยากกินซาลาเปาก็มีนะจ๊ะ อ่ะเรามาดูหมู ซุ้มเนื้อ อันนี้ซุ้มเนื้อ ซุ้มเนื้อนะ เพื่อนเขียนชัดเจน ดูนะจ๊ะ และอันนี้นี่ โอ้โห เยอะแยะมาก อยากกินอะไร จัดไป เห็นไหมที่นี่มีทุกอย่าง นี่ อันเนี้ย อร่อย <laughs> ดูดิเยอะไปหมดเลย แล้วน้ำจิ้มเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแดงคืออะไรไม่รู้อะแล้วก็มีขนมหวานตบท้ายด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปคีบกันดีกว่า แล้วถ้าใครต่อด้วยผลไม้ก็มีผลไม้ให้นะ และขนม โซนขนม จัดไปจุกๆ ราคา299 มีไอติมด้วยอ่ะ นี่โต๊ะของเรานะคะ เขาก็จะให้อันนี้มา แล้วก็ เตาอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของกัน นี่เดี๋ยวเราจะปิ้งเลย ฮะ แล้วข้าวกินทำไมอ่ะ นี่ กุ้งเราก็จัดเรียงเลยนะจ๊ะ เต็มที่ กุ้งเขาก็สดแล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ เต็มที่ นี่ปิ้งย่างเต็มเต็ม ตอนนี้เริ่มเต็มโต๊ะเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้ทำ เราทำอันนี้ก่อน ดี โอ้โห จุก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  ดูนะคะ หมู อันนี้เราตักมาแล้วประมาณนี้ ไฟร้อนมาก แรงมากดู ใครจะมามาได้เลยนะคะ เตาไฟแรงมาก บรรยากาศที่นี่ดีมาก ลมพัดดี
เออแต่แม่ตรงนี้มุมลมมาแล้ว
เห็นปะ ไปได้เลย โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะ แล้วถ้าใครอยากมาก็ จัดเลย โอเค ถ้าใครชอบคลิปรีวิวร้านอาหารนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอะไรตามดูด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย